โดยสบายดี
โดย สบายดี
โดยมื้อนี้ก็นำพา เอฟ ซี มาหาสาวโสดหน้าใหม่เนาะทุกคนหลังจากที่บ่ได้ออกมาข้างนอกหลายมื้อ <laughs> ย้อนว่าเกี่ยวข้าว
โดย
อ่ามื้อนี้ก็มาหาสาวโสดแต่ก่อนอื่นขออนุญาตถามชื่อหน่อยนะชื่อว่าได
โดย ชื่อน้ำฝน
ชื่อน้ำฝน
โดย
อืมตอนนี้อายุจักปีแล้ว
ยี่สิบสาม
สาวสามปี
โดย
อืมผู้จบผู้งามเนาะที่ผ่านมานี่เคยแต่งงานแล้วบ่จ๊ะนะ
ยัง ยังบ่เคยแต่งงาน
อืมเป็นโสด
โดย
อ่ายังบ่ทันลงแต่คาน <laughs> ว่าหยอกน้องเพิ่นนะแล้วก็เคยมีชู้มีแฟนมีผู้บ่าวว่าหยอกอยู่บ่
โดย เคยมี
เออแต่หย่ากันเลิกกัน
โดย เลิกแล้ว
<laughs> ปัจจุบันนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
อั่น ไป ไปอยู่สวรรค์ เฮ็ดเวียก
อ๋อ ไปเฮ็ดเวียกอยู่แขวงสะหวันนะเขต
โดย
อืมบ่แม่นสวรรค์ที่อยู่เทิงฟ้าเลยทุกคน <laughs> สาวโสดแขวงสะหวันนะเขตเนาะเงินเดือนหลายอยู่บ่
เงินเดือนแม่นหกเจ็ดพันนี่แหละ
อื
คันไล่เป็นเงินเงินไทย
ม อืมมีอ้ายเอ้ยน้องคิงจักคนใช่นะ
มีอ้ายคนเดียวเป็นลูกสาวหล้า
อ๋อพ่อแม่มีลูกสองคน
โดย
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
โดย
อืมพอดีงามเนาะ <laughs> เรียนจบห้องใดเจ้าเอง
จบ ม. เจ็ด
จบมเจ็ด
โดย
แต่บ่ได้ไปเรียนต่อ
บ่
ย้อนหยังคือบ่ได้ไปเรียนต่อ
เขาเฮ็ดเวียก
อ๋อ
เลยบ่ได้ไปเรียนตอน
หากหากตัวเองนี่ก็มักอยู่บ่ในการเรียน
โดย ก็มักอยู่
อืมแต่ว่าอยากออกบ่หรือว่าขาดเขินเงินคำ
โดย ขากเขินเงินคำและบ่มีทุนเรียน
อื ม พ่อแม่เป็นเฮ็ดอาชีพหยัง
พ่อแม่นเป็น เป็นทหาร
อืมแม่ประชาชน <laughs> เป็นหยังตกโอโอ้ยบ่ได้สดเด็ดเนาะ สมบูรณ์เกินไปโอ้จนขาด ระวังรถล่มนะครับอืมโอ้ขาดเนาะเพิ่นอยู่ทางหลังโอ้ขาดพ่อแม่นี่ยังอยู่นำกันบ่นะ
โดย แม่น อยู่เรือนสองคน
อืม
อ้ายก็เป็นทหาร
เพิ่นมีครอบครัวแล้วอายกะ
ยัง
ยังโสดเบิดทั้งสองทั้งอายทั้งน้องเลย
โดย
เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ บ่เฮ็ด บ่ได้มีนา
อืมกินข้าวอัตราพอแน่เนาะ
โดย
กับชื่อกิน
โดย ซื้อกิน
อืมก็ง่ายดีอยู่เด้ <laughs> เห็นหน้าปุ๊บฟ้าปุ๊บฝนขอยก็ยังค้นข่าวตากฝน อืม ไปอยู่เฮ็ดงานนี่จักมื้อจึงกลับมาบ้านเท่านั้น
บางเทื่อก็อาทิตย์หนึ่งกลับเทื่อหนึ่ง บางเทื่อก็แบบ
อืม
บางอาทิตย์ก็บ่ได้กลับ
แล้วแต่เนาะ
โดย
อืม และที่ผ่านมานี่เคยเปิดใจจักเทื่อแล้ว
เคยเปิดใจเทื่อหนึ่งแต่เทื่อนี้เป็นครั้งที่สอง
อ๋อมีคนทักมาคุยหลายอยู่บ่
ก็มีอยู่แต่ว่ายังแบบยังคุยกันเรื่อยเรื่อยแบบบ่ได้ ยังยังบ่ได้ปิดใจซี้นะ
อ๋อ ก็คือหมายความว่ายังเบิ่งนิสัยใจคอกันก่อน
โดย
อ่า มีสเปคตั้งไว้อยู่บ่หรือว่าแนวใด
แบบคันแบบรู้สึกไปก็แนวใดก็ได้ขอแต่แบบเบิ่งแยงเราได้แบบดูแลรักเราแบบรักครอบครัวเรา
อืมเอาอายุประมาณจักปีกะวะ
อายุก็แบบคันว่าก็สามสี่สิบขึ้นไปก็ได้
อืมขึ้นไปหาจักปี
โดย ห้าหกสิบก็ได้
โอ้ อืม มักหนุ่มทางได้หลายเป็นพิเศษลาวไทยหรือว่าต่างประเทศ
คันแบบนั้นก็แบบ ไทยก็ได้ ต่างประเทศก็ได้
อ๋อ
ได้ ได้เบิด คะแนนแบบอันน่ะ
มักคนที่นิสัยใจคอแบบใดกะวะ
มักคนที่แบบใจเย็น
อ่า
ใจเย็นแบบบ่ร้ายบ่หยังเราหั้นน่ะ
อ่าบ่บ่มักคนใช้กำลังบ่
โดย
อ่าคันเพิ่นเป็นพ่อห้างนางหมายได้รับได้บ่
โดย ได้
อ่ามีลูก
บ่เป็นหยังตัวน่ะ
มีลูกติดก็รับได้
โดย
อืม ทางเจ้าเองนี่เป็นคนนิสัยใจคอแบบใดอะ
เราแบบก็เป็นคนใจเย็น
อื
บ่ร้ายบ่มักร้าย
ม อืมเวลางอนนี่เฮ็ดแบบใด
เวลางอนก็บ่ปากนำซื่อซื่อ
เออ
แล้วก็เซาเอง
เมื่อยงอนแล้วเช้าเอง
โดย
เออ บ่แม่นแบบโวยวายโวกเวกอะเนาะ
โดย
บ่แม่นแบบนั้นเนาะอืม คันได้สามีนี่สิไปอยู่นำเพิ่นบ่หรือว่าอยู่เรือนตัวเองพี่
ก็ เบิ่งไปแบบแนวใดมันสะดวก สมมุติอยู่เรือนตัวเองก็ได้ อยู่เรือนสามีก็ได้
อืมต้องเบิ่งความจริงก่อนเนาะ
โดย
คันเพิ่นมีธุรกิจอะหยังแบบต้องหาเงิน เฮ็ดงานอยู่ฝั่งพุ่นก็ไปอยู่นำเพิ่น
โดย
อ๋อ ถือว่าอิงตามสถานการณ์เนาะ
โดยแม่น
อืม สมมุติอยู่ต่างประเทศเด้บัด ก็คือกันเนาะ
โดย ไปได้ต่างประเทศ
อืม ที่ผ่านมานี่เคยไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยอยู่บ่
บ่ ยังบ่เคยเคย
คิดอยากไปอยู่บ่ล่ะ
ก็ ตัวนี้ก็
<laughs>
ยังบ่เคยไปก็คิดอยากไปอยู่
อ่า หากตอนคิดนี่ฝันหวานเลยเนาะ <laughs> ว่าว่าไปตัวจริงนี่ให้อยากมากขี้มูกโป่ง <laughs> ตอนอยากไปนี่ฝันหวานแน่นั่นแน่นี่เลยคิดภาพนั้นภาพนี้
โดย
<laughs> <laughs> แต่งกินเป็นอยู่บ่ทางเจ้าเอง
เอ้า
เฮ็ดกินเป็นอยู่บ่
เฮ็ดกินบ่เป็น
เฮ็ดกินบ่เป็น
โดย
อ่า
แต่ว่านึ่งข้าวหยังอะเป็น
ฮัก
แต่ข้าวแต่แต่งกินหั้นแหละบ่เป็น แต่น่ะเป็นเบิด
อืมทอดไข่นี่ได้บ่ทอดไข่
ได้
เออ <laughs> แน่ ทอดไข่ได้เลยกับต้มไข่ได้เลยโอเคแล้ว <laughs> ที่เหลือเฮียนเอาตามที่หลังหวาน
โดย
อืม <laughs> เขาเฮียนก็เฮียนฮอดมเจ็ดเนาะ
โดย
สมมติคันมีผู้อยากส่งเสริมให้ไปเฮียนต่อนี่อยากไปเฮียนอยู่บ่
เรียน
อ่าเพราะว่ายังบ่สายเกินไปอายุซ้ำนี้เนาะ
โดยโดย แม่
อืมมักมักอยาก มักวิชาชีพใดกะวะ
มักแบบ คันว่าก็แบบเป็นครูก็ได้
อ๋อ อ่าๆแต่ว่าบ่มีบ่ได้มีทุนไปเรียนต่อแล้วก็เลยยาออกมาเฮ็ดงาน
โดย แม่
อืม เวลาได้เงินเดือนก็ให้พ่อแม่อยู่บ่
ให้ ให้ทุกเดือนแหละ
เออ <laughs> เออลูกสาวเดียวพ่อก็ฮักแม่ก็ฮักเนาะ <laughs> เพิ่นก็มีอายุหลายเติบแล้วทางพ่อแม่ก็
พ่อแม่นประมาณห้า ห้า ห้าสิบปลาย แม่ก็สี่สิบปลาย
อืม ถือว่ายังหนุ่มอยู่เนาะ
โดย
อืม มีช่องทางติดต่อทางใดแน่จ้ะ
เป็น LINE ก็ได้
อื
LINE แล้วก็เบอร์
ม มีทางไลน์แล้วก็ทางเบอร์เนาะ
โดย
เบอร์ WhatsApp บ่เบอร์
โดย แม่
อืมพอทางต่างประเทศอีหลีก็เพิ่นสะดวกใช้เบอร์ WhatsApp
โดย ได้
<laughs> ที่เจ้าลงคลิปไปในช่องหนึ่งนั่นก็มี เอฟ ซี ทางต่างประเทศเพิ่นก็ทักมาอยู่เลยอยากได้เบอร์ WhatsApp เจ้า
<laughs>
<laughs> แต่ก็ว่า
แม่นเนาะ
บ่ได้ไปถ่ายเพิ่นว่ะ
อ๋อ
คอยเห็นเพิ่นเห็นคอยลงคลิปไปนี่ก็เจ้าว่าเพิ่นสิทักใหม่ <laughs> เพิ่นก็อยากล้มอยากจีบเบิ่งเลยเนาะ
โดย
อืม คันคันมีคนมามักมาหักนี่คุยดนบ่จังสิสละโสดกะวะ
ก็เบิ่งไปก็แล้วแต่คน บางคนก็สองสามเดือน
อื
บางเทื่อก็เดือนสองเดือน
ม ที่ที่เปิดใจนี่เปิดใจหาคนคุยบ่หรือว่าหา หาสามี
ก็แบบ คันแบบ
คุยถึกใจบ่
คันแม่นโดย คันแม่นแล้วก็เอากันแบบเป็นสามีก็ได้
อืม
เราก็ลองแบบอันนั้นไปก่อน เบิ่งไปก่อนซี้นะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยี่สิบสามแล้วเนาะภาษาไทย
โดย
กำลังพอเหมาะมีลูกแล้ว <laughs> แต่ยังหาพอบ่ได้ <laughs> บางคนก็อาจสิว่าน้องเพิ่นเปิดใจซื่อๆบ่บ่ได้มักได้หัก แม่นแท้เนาะ
โดย
อืมถ้ามีคนมามักเขาก็มักอีหลีเนาะ
แม่น ตัวนี้ก็เว้าบ่ได้เดะ
<laughs> เออแม่น <laughs> สูงต่ำดำขาวนี่บ่ติบ่นะ
บ่
อืมทางเจ้าเองนี่สูงเท่าใดเคยแทกอยู่บ่
แม่นห้า ห้าสิบปลายนี่แหละ
อ่า ก็บ่สูงบ่ต่ำเนาะ
โดย
อืมพอดีย่างเฮียงผู้บ่าว
เป็นคน เป็นคนน้อยซื่อ
อ่า ก็พอดีหุ่นดี <laughs> คันเอานี่ค่าดองแพงบ่นะ
ทีนี้ถามแม่เบิ่งก่อน
ยุคนี้แฮงคำแพงเนาะอย่าว่าคำหลายเลย
โดย
<laughs> เห็นว่าก็ลงในเพจใน TikTok โอ้ยบ่ได้ผัวแล้วว่ะคำแพงอ่ะ <laughs> อันนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่นี่เนาะ ถ้าว่ามี เอฟ ซี อยากมาหลินมาเที่ยวมาได้ว่าซั่นนะ
โดยได้
อืมคันถึงมือผักเนาะ
โดย
อ่า พักมือใด
พักแม่น
แบบเดือนหนึ่งจักวันจังหยังไปสิบ่เลย
ทิศทิศหนึ่งพักเทื่อหนึ่ง
อ่า
พักพักวันอาทิตย์
โอ้
พักทิศละเทื่อ
พักทุกๆวันอาทิตย์เนาะ
โดย
อืมถ้าสิมานี่ต้องไล่ตาตารางให้มันถึงวันอาทิตย์เนาะ <laughs> อืม
โดย
มักกินอาหารประเภทใดทางเจ้าเอง
แบบ แบบอาหารแบบทะเลบ่หรือแบบใดหรือแบบ
อืมผัดขั่วอหย่างไรสิบ่
โดย
อืมจะมักกินแบบเครื่องทะเล
ทะเลก็ได้ คันแบบข้าวก็แบบ ข้าวข้าวไข่ทอดหยังก็ได้ เรากินแบบง่ายง่ายบ่ยาก
อืม อืมอืมอืม ผู้ผู้สาวบางคนนี่ก็แห้งสบายเลยกินกินมี่ว่าแหละ
แม่น แม่น
<laughs> มันง่ายดีเนาะ
ข้าวข้าวข้าวผัดก็ได้แม่น
อ่าต้มน้ำร้อนใส่แล้วแม่นแล้วแล้ว
แม่น
อ่า <laughs> สมมุติคันมีครอบครัวนี่สิมีลูกจักคนกะวะเคยคิดอยู่บ่
ถ้าแบบนั้นก็สองหรือสามก็ได้
อ่า
บ่เกินสาม
เอาสามเผื่อไว้เนาะ
แม่น
<laughs> อืม ท่านท่านได้มีพอแล้วฝันวางแผนไปก่อนนะเนาะ <laughs> อืม พักทุกๆวันอาทิตย์เมื่อยบ่เฮ็ดเวียกนะ
ก็
พอเฮ็ดได้บ่
โดยพอพอเฮ็ดได้อยู่
อื ม อืมอืม มีพาสปอร์ตอยู่บ่
มี เฮ็ดไว้แหละ
อ๋อ
แต่ยังบ่ได้ไปไส
เออ
เคยแต่ไปเที่ยว เที่ยวทะเล
ไปเที่ยวไกลชุดฮอดไสฮะ
ไปไปเที่ยวทะเล
ทะเลกรุงเทพพุ
โดย
โอ้
ไปเที่ยวซื่อไปเที่ยวแล้วก็มาบ่ได้ไปเฮ็ดเวียก
อ่า ไปหาเลาะเบิ่งเนาะ
โดย
ว่ามันเค็มบ่หรือบ่เค็ม <laughs> ได้ใช้อยู่บ่ชุดบิกินอกกินี่คือเขา <laughs> คือว่าไปเลาะเบิ่งเขาใช้ซื่อ
โดย บ่กล้าใส่
ๆเออม่วนอยู่บ่
ม่วน
เป็นตาอยู่ได้บ่
ฮะ
เป็นตาอยู่ได้บ่กะว่า
ได้แม่น
เอ
ม่วนอยู่บ้าน
อ อาหารทางเพิ่นแซ่บบ่
โดย
อ่า ไปได้จักมื้อ
ประมาณสี่ห้ามื้อนี่แหละ
อ๋อเงินเบิดได้กลับ <laughs> ไปพักผ่อนหย่อนอารมณ์เนาะ <laughs> ได้ไปเที่ยวทะเลภูเขาภูขิวน้ำตกก็ได้ไปบ่
ยัง
ยังเนาะ
โดย
อืมถามว่ามีแฟนกับแฟนพาไปเที่ยวนี่อาจจะไปได้เนาะ
โดย
<laughs> อันนี้คือความฝัน อยากไปใช้อีกบัดนอกจากทะเลแล้ว
อยากไป
ทะเลก็ได้ไปเด้เด้
อยากไปหลายหลายบ่อนทะเลก็
อยากไปหลายบอน
<laughs> แม่น
เพราะว่าทะเลกับมันบ่มีบอนเดียวเนาะ
แม่น
อ่าได้กินอยู่บ่กุ้งใหญ่น้ำเขา
อยากกิน
อืมหมึกสดกล้ากินเออเห็นเขากินคือช่วงสีแซ่บจุ่มใส่เจาะ
ยังยังมื้อสอน
<laughs> สรุปก็คือเพิ่นเปิดใจเป็นครั้งแรกทุกคนเลย
โดย
ถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะ
โดย
อ่าคันเพิ่นทักมาแล้วก็คุยนำเพิ่นในเด้อ
โดย
อ่าอย่าอย่าขี้คุยหลายเด้
ได้ ทักมาโลด
<laughs> อ่าถามว่าเฮาบ่ว่างบ่หยังเฮาก็บอกเพิ่นว่าบ่ว่างอหยังประมาณนี้เพิ่นก็เข้าใจเฮาอยู่ดอก
โดย โดย
อ่าก็ถามว่าบ่มักบ่ฮักก็ลมเบิ่งซะก่อนก็ได้
โดย
อืมแต่ว่า พออันบ่เสียน้ำใจเพิ่น
แม่นแม่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นขึ้นมักเฮาได้เพิ่นจังทักเข้ามานะ
โดย แม่น
อ่าเพิ่นเบิ่งคลิปแล้วก็โอ้ถึกตาต้องใจเนาะแล้วก็ขอไลน์แล้วก็ทักไปประมาณนี้
โดย
คันสมมุติทักไปแล้วว่าบ่ตอบอันนี้เป็นมือเป็นซองก็คือแบบเนาะเสียความรู้สึกกันนะ <laughs>
แม่น
เออลงมังกรจีบมังกรถ้าว่ามีคนของใจแล้วก็จังว่าบอกเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าก็โอเคมีหยังอยากฝากถึงหนุ่มๆที่สิเข้ามาจีบอยู่บ่ <laughs> อยากได้คนจริงใจจริงจังบอกบ่ให้ตัวบอกก็ลองว่า
โดย แม่น อยากให้คน อยากได้คนจริงใจ บ่ให้มาตั๋วมาต้มแบบอันนั้น
อ่าอืมอืมบ่อยากให้เป็นคือข่าวลือเนาะอืมก็โอเคสำหรับ
โดย โดย แม่น
เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากได้ช่องทางติดต่อก็ทักเข้ามาเนาะโดยไว้พบกันใหม่อีกเทื่อหน้าเนาะนางเนาะ
โดย
โดยสบายดีเฮ้ย